ครับสวัสดีครับพบกันเช่นเคยผมกับช่างโต้งนะครับผมวันนี้ก็ รีวิวอาการนะครับ เครื่องที่ลูกค้ายกมาซ่อมนะครับผม นะครับ นี่นะครับ เครื่องที่ไทยนะครับผม ลูกค้าก็สั่งมาจากออนไลน์นะครับผม ก็ยกมานะครับคันลูกค้าใช้งานต่อไปนะครับอาการที่จะเสียต่อไปคือมอเตอร์ไหม้นะครับผมเพราะว่าจะไปฝืนเฮ็ดนะครับ มันเฮ็ดบ่ได้นะครับนี่ครับเพลามันสึกเพลามันเบิดนะครับ ซึ่ง ลูกค้าก็ติดต่อไปตรงที่ซื้อมาเขาเจ้าก็บ่ได้มีความรู้นะครับบ่ได้ใกล้ชิดลูกค้านะครับบ่ได้ลงพื้นที่จริงนะครับ คือของช่างโต้งนะครับ เครื่องสีข้าว ครัวเรือนไข่มุกสยามนะครับ ของเราจะแจ้งอาการมานี่ก็จะค่อนข้างจะ ฟันธงไปตาม อาการได้เลยนะครับผม ก็ นะครับก็ทำการเปลี่ยนนะครับผม นะครับก็ฝากไว้กันด้วยครับผมเพื่อนท่านใดที่ นะครับผมสนอกสนใจอยากได้เครื่องสีข้าวหรือว่าอยากจะซ่อมอยากจะได้อะไรก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผมรับซ่อมได้จำหน่ายอะไหล่เครื่องสีข้าวน้อยทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับผม ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ